อัปเดตความปังของลิซ่า Blackpink ในแคนาดากันต่อนะคะ เธอนั้นปังมากจริงๆค่ะ หลังจากที่พาเพลง Money นะคะ เข้าสู่ชาร์ต Billboard Hot 100 ของแคนาดาได้สำเร็จค่ะ Money ของลิซ่าค่ะก็อยู่ยาวๆนะคะ มาอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงตอนนี้ล่าสุดนะคะอยู่สูงสุดค่ะ นานมาถึง 11 สัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชม โดยตอนนี้ค่ะอยู่ในอันดับที่ 83 นะคะ แล้วก็เคยทะยานขึ้นสูงสุดค่ะอยู่ในอันดับที่ 37 มาแล้วอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะทาง Universal Music นะคะของแคนาดาค่ะ เขาก็มีการประกาศรางวัลนะคะ ให้กับศิลปินต่างๆค่ะ โดยในหมวดนะคะของ K-POP ค่ะลิซ่านะคะสามารถค่ะพาเพลง Lalisa ของเธอนะคะ แล้วก็ Money ค่ะ เข้าสู่ความนิยมสูงสุดนะคะได้ถึง 2 เพลงด้วยกันค่ะ กลายเป็น Best of K-pop นะคะของปีนี้ ในขณะที่ BTS ค่ะก็เข้ามาด้วยนะคะเหมือนกันค่ะ 1 เพลงค่ะ นั่นก็คือเพลง Butter นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะลิซ่าเองนะคะก็ยังได้นะคะ Best Collab แห่งปีอีกด้วยค่ะ ก็จากผลงานนะที่เธอไป collab ร่วมกันกับ DJ Snake Ozuna แล้วก็คุณเมแกนนั่นเองนะคะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่ามิวสิกวิดีโอ Lalisa ของเธอค่ะ ก็ติดโผนะคะเป็นเพลงที่น่าจดจำค่ะ และก็มีผู้ดูมากที่สุดนะคะร่วมกันกับเหล่าบรรดาเพลงดังๆ อื่นๆ อีกด้วยค่ะ อาทิเช่นนะคะ Brutal ของ Olivia Rodrigo ค่ะ รวมไปถึง Happier นะคะ Than Ever ของ Billie Eilish เป็นต้นค่ะ สุดๆไปเลยนะคะ เธอค่ะยังปังต่อเนื่องนะในบิลบอร์ดของแคนาดานะคะ แม้ว่าค่ะยังไม่เคยนะไปโปรโมทที่นั่นเลยสักครั้งนะคะ แต่ก็ปังมากแล้วก็ปังอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ เห็นมีความเคลื่อนไหวนะคะ ทาง Universal นะคะ Music ค่ะของแคนาดาเขามีการประกาศรางวัลด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า